สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ รีวิวนะคะ หรือว่าของกินนะคะแล้วก็ไปซื้อผลไม้นะคะสามพี่น้องมานะคะ สามพี่น้องหมายถึงอะไรนี่ค่ะที่ชมนะคะผลไม้สามพี่น้องอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าค่ะจะได้มีรายได้เนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะมาใส่แล้วเราก็ใส่น้ำจิ้มไว้ตรงกลางนี้นะคะจะได้ ประหยัดถ้วยค่ะ นี่แค่นี้เราก็ชิมได้เนาะ นี่คือ เมนู นะคะผลไม้สามพี่น้องนะคะ จะอร่อยขนาดไหนก็เดี๋ยวขอให้มุมสูงๆหน่อยนะคะจะได้ชัดๆจ้า นี่นะคะนี่นะคะจะเห็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้จากดินนะคะทำแบบโม่ๆเอาไว้โชว์เล่นๆนะคะนี่จากดินนะคะอันนี้ก็เราก็มีผลไม้ อะไรนะคะไอ้นี่ก็เขาเรียกว่าแก้วมังกรนะจ๊ะอยู่ในตอไม้นะจ๊ะนี่ค่ะก็ทำเองเล่นๆนะคะทำนะคะเอามาอยู่บนตอไม้ให้ดูว่าสวยงามไปเลยนะคะเป็นนี่เดี๋ยวเอานี่นะคะ ก็มีนะคะวันนี้เรามาชวนชิม ชวนกินเลยนะคะไม่ต้องชิมแล้วนะคะผลไม้สามพี่น้องนะคะมีอะไรบ้างนะคะอันนี้นะคะที่เห็นนะคะนี่ค่ะนี่นะคะนี่มะละกอนี่สับปะรดนี่นะคะเราเรียกว่านี่นะคะเราตั้งฉายาว่าผลไม้สามพี่น้องนะคะเรียกรวมยอดกันเลยจ้านะคะ ก็มาทานกันได้นะคะตอนก่อนอื่นเราก็ ทานอะไรก่อนนะคะเอาที่เปรี้ยวที่สุดก็คือนี่นะคะ นี่นะคะสับปะรดนะคะ เนี่ยนะคะ มันจะติดหน่อยนะคะสับ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็สับมาให้นะคะมาทานกันได้เลยจ้า ทานกันได้เลยนะจ๊ะอันนี้ต้นไม้แห้งๆดินนะคะเอามาตั้ง ประกบนะคะ นี่นะคะมาทานกันได้เลยนะคะผลไม้ แบบอร่อยอร่อยนะคะรสชาติอร่อยมากเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ หวานชื่นใจ ไม่เปรี้ยว หวานชื่นใจไม่เปรี้ยวนะคะ น้ำจิ้มเขาก็ เป็นน้ำจิ้มแบบเนี้ย ไม่เผ็ดนะคะมะละกอก็ฉ่ำอย่างนี้ไอ้นี่มะละกอนะคะ แคนตาลูป นี่ค่ะจะแข็งหน่อยนะ ให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้ ซื้อแบบนี้ก็ประหยัดเหมือนกันนะคะ อร่อยด้วย ของเราก็เป็นเมนูแนะนำสั้นๆนะคะ ว่าแต่ละวันเราจะทานผลไม้หรือว่าเราจะกินอะไรนะคะขอพูดกินนะคะมันจะได้สนิทกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรพรุ่งนี้เราจะกินอะไรนะคะบางครั้งเราก็ไปซื้อของมานะคะเราก็มาแนะนำว่าวันนี้นะคะเมนูร้านนี้นะคะ ทำอะไรที่น่าอร่อยเราก็ไปนะคะ ไปซื้อมาแล้วก็มา บอกนะคะท่านผู้ชมว่าวันนี้เมนูวันนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะสลับกันไปนะคะ วันนี้ก็เลยมาให้ดูเมนูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ดินนะคะอันนี้ดอกไม้ดินนะคะทำเองนะคะจากดินนะคะ ทำเอาไว้นะประดับ จะเต็มบ้านหมดแล้วนะคะทั้งกล้วยไม้ทั้งอะไรทำเอาไว้นะคะและนี่ก็ต้นอยู่บนตอไม้นะเห็นอยากทำอะไรก็ทำเนาะ มันสบายใจนะคะนี่ค่ะต้นมากินแก้วมังกรก็นี่แล้วกันนะคะมากินแก้วมังกรกัน แก้วมังกรนะคะนี่แหละค่ะแก้วมังกร แก้วมังกรอยู่บนตอไม้จ้ามากินกันได้เลยนะคะของเราก็เป็นคลิปแนะนำพูดคุยสั้นๆแล้วกันนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย กรอบๆ จิ้มกับน้ำจิ้มหน่อยก็พอดีเลย กินข้าวเสร็จก็กินผลไม้ เป็นคนชอบทานผลไม้ ชอบกินค่ะชอบกินผลไม้ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ มาพูดคุยนิดหน่อยมาบอกว่าวันนี้เมนูอะไรที่เรามาแนะนำนะคะก็วันนี้ก็เป็นเมนูผลไม้นะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขทั่วหน้ากันนะคะทั้งครัวเรือนนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะด้วยแก้วมังกรนะจ๊ะนะคะสวัสดีนะคะ ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะ ค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสาธุค่ะ